สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวแต่งหน้าเสร็จแล้วเหมียวใช้ CC ครีมของ y cid แล้วก็ใช้แป้งกันน้ำนะคะ แล้วเหมียวออกมาข้างนอกพอดีว่ามันร้อนมากเหงื่อออก ก็จะบอกว่า ไอ้แป้งกับรองพื้นเราอะดีมากเลย แต่ที่จะมาบอกคือ วันนี้ใช้ไอเนี่ยค่ะ eye gel liner ของ Mistine แล้วแบบว่าจะบอกว่ามัน <laughs> อยากลองใช้ไง ซื้อมาใช้แล้วปรากฏว่านี่มันเป็นอย่างนี้เลยเหงื่อออก จะบอกว่าเพื่อนๆใช้ของที่ร้านเราอะดีแล้วอย่าเปลี่ยนเลย นี่เหมียวก็ลองเปลี่ยนแบบว่าลองแบรนด์อื่นดูซิอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่านี่ที่กรีดมาเป็นอย่างนี้ พอโดนเหงื่อแตกค่ะ เป็นงี้เลย ก็เดี๋ยวหลังมารีวิวของแบรนด์ตัวเองให้ดูละกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ หน้าก็คือเดี๋ยวไม่ได้เอาแป้งมา เดี๋ยวซับหน้าจากที่แต่ง เห็นไหม แป้งกับรองพื้นอะโอเค ไอ้ที่ไหลๆเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เวลาใช้พวกนี้เวลาเหงื่อออกอะมันจะไหลเป็นทางอะไหลเป็นน้ำเลย คือมันจะไม่เข้าหน้าเราอะค่ะ หน้าเราก็จะยังเด้งเหมือนเดิม ดูที่ปัดแก้มเห็นไหม ที่ปัดแก้มยังไม่หลุดเลย ที่ปัดแก้มก็ใช้ของ y cid ก็ วันนี้ใช้ของ y cid หมดเลย ทาตรงทาตาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คือที่ทาตาเราไม่เลอะอะ แต่ไอเนี่ยมันเลอะอะ เลิกแล้วอะ ซื้อครั้งเดียวเข็ดเลยเสียดายตังค์ โอเคค่ะ เป็นไง หน้า เด้งเหมือนเดิมยังไม่เติมแป้งเลย ก็คือวันนี้อาจจะไม่เติมอะค่ะ อยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ